พามาดูว่าวอีกข้างในบ้านครับยังไม่หมดครับนี่ ไม่หมดนี่ว่าวอาจารย์วิทย์ นี่ครับ เม็ดเม็ดสามสิบ สวยครับ งานไม้ไผ่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ว่าว จานจะว่าวอะไรครับจาน
ว่าวเวียดนามครับผม
นี่ว่าวเวียดนาม
ว่าวเวียดนาม อันนี้ว่าวเวียดนามครับ
ไม้ไผ่
งานไม้ไผ่
ตัวนี้กี่เมตรครับอาจารย์
ตัวนี้เมตรห้าสิบครับผม ปีกเมตรห้าสิบอกเมตรสามสิบครับ
เอ๊ะข้างล่างเท่าไหร่ครับข้างล่าง
ข้างล่างนี่นะ
ครับ
ข้างล่างนี่คือ เก้าสิบเซนเก้าสิบเซน
เอ๊ะข้างล่างเป็นเป็นไม้ไผ่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับเป็นไม้
อ๋อเป็นไม้ไผ่
ทำไม้ไผ่ครับ
นี่ครับ งานไม้ไผ่ของอาจารย์มีเยอะครับ ยอดครับ ผมไม่เห็นนี่ตื่นตาตื่นใจเลยนี่
อันนี้เป็นร้อยเซน
การลานครับลอยขนาดลอยเซน ทรงสวยงามครับการลาน
ร้อยเซน
ลอยเส้นขึ้นกันครับ
อันนี้ก็ร้อยเซนครับ
นี่ สวยๆครับผม
อันนี้ร้อยสามสิบ
อืม
ตัวนี้ยังไม่ได้ test เหมือนกันครับรอลม test
นี่จะสวยๆครับ
มีงานโค้งครับร้อยยี่สิบเซนเป็นงานการลาน
การลานโค้งครับ เอาดูแบบละเอียดละเอียดเลยครับงาน โฟกัสละ นะครับ
ไปจะติดผ่าวันนี้แหละครับแต่ว่า
สวยงามจริงๆ
จะได้ติดไหม
โอเคครับผม